ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ อ่าเซตนี้เข้ามาด้วยกัน แปด ตัวนะฮะ เดี๋ยวดูแถวหน้านะครับ อันนี้จะเป็นหัวปั๊มอย่างเดียวนะฮะ ของอิตาลีนะครับ STAC นะฮะ อ่าหก สิบห้าคูณห้าสิบนะครับสองนิ้วครึ่งออกสองนิ้วนะฮะ หัวปั๊มสามตัวนะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะ EBARA นะฮะ หกสิบห้าคูณห้าสิบเช่นกันนะครับ สองจุดห้า นะครับสองนิ้วครึ่งออกสองนิ้ว ติดตั้งมอเตอร์ มิซูนะครับ ขนาดสองแรงม้านะฮะนี่ฮะชุดนี้ แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับ ด้านด้านหลังนี้นะฮะขนาดสิบแรงม้านะครับมอเตอร์มิซูทั้งคู่เลยนะฮะ อ่าเบอร์ร้อยยี่สิบห้าคูณร้อยนะครับ FSX นะฮะห้าออกสี่นิ้วนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสองชุดสุดท้ายด้านหลังนี้ครับสิบแรงม้านะครับเข้าห้าออกสี่ของ EBARA เช่นกันนะฮะ นี่ครับ เซตนี้นะฮะปั๊มน้ำ เข้ามาแปดตัวนะฮะ สภาพสวยเลยฮะ